สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Comment ครับ วันนี้เราจะมาดูคลิปแล้วก็ฟังคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับสาวญี่ปุ่นที่เปรียบเทียบประเทศไทยกับเวียดนามนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาประหลาดใจเมื่อมาที่กรุงเทพ สำหรับวิดีโอต้นฉบับจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครอยากไปดูต้นฉบับนะครับ ก็เริ่มต้นคลิปของสาวญี่ปุ่นท่านนี้เขาก็แนะนำตัวว่าเขาชื่อชิกะ ชิกะอาศัยอยู่ที่เวียดนามมาเป็นเวลา สาม ปีแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาก็ได้เดินทางไปไปกลับกับเวียดนามกับญี่ปุ่น เขาไปอยู่เวียดนามก่อนหน้านี้อยู่ หก ปี แล้วก็เดินทางไปไปกลับกลับ แล้วก็ไปอาศัยอยู่อยู่ยาวเลย สาม ปี แล้วก็ตอนที่อยู่เวียดนามเขาก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวทั่วประเทศเวียดนามทำให้ได้รู้จักประเทศเวียดนามมากขึ้นว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เขาอยู่ที่เวียดนามกับไปไปมาๆญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยประมาณ เจ็ดสิบแปด ครั้ง โอ้โห เยอะมาก การที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทย เจ็ดสิบแปด ครั้งเนี่ยก็ทำให้ได้ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพได้ระยะเวลาหนึ่งแล้ว แล้วก็นั่นแหละ พอมาอยู่กรุงเทพทีนี้ก็ตาสว่างแล้วว่าเฮ้ย ลองเปรียบเทียบหน่อยซิว่าระหว่างกรุงเทพประเทศไทยกับเวียดนามเนี่ยมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้าง ทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่ที่กรุงเทพ สำหรับเรื่องประหลาดใจที่เขาพบเจอในประเทศไทยก็มีอยู่ประมาณ สิบ เรื่อง เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องๆที่น่าสนใจนะครับ เรื่องแรกที่เขาประหลาดใจก็คือกรุงเทพเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็พัฒนาเร็วมากตกใจมากเลย ทุกครั้งที่มากรุงเทพในแต่ละครั้งที่มามันก็จะเจริญขึ้นทุกครั้งที่มาฝรั่งชาวต่างชาติที่มาเมืองไทยทุกคนที่มาครั้งแรกนะครับ เขาจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมเมืองนี้ใหญ่กว่าที่คิดไว้ กรุงเทพเป็นเมืองที่ทันสมัยสมัยใหม่มาก แต่ก็ยังมีวัดอยู่มากมาย และนอกจากนี้ก็มีโครงข่ายการคมนาคมที่สะดวก ทั้งรถไฟฟ้าที่เป็นรถลอยฟ้านะครับ แล้วก็รถไฟใต้ดิน การเดินทางในกรุงเทพสะดวกสบายมาก แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับเวียดนามแล้วเนี่ย กรุงเทพการเดินทางสะดวกสบายมากกว่า เวียดนามจะมีความสับสนวุ่นวาย สิ่งที่คุณลิกะรู้สึกประหลาดใจอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องยาดม ที่เมืองไทยจะเห็นเยอะมากยาดมที่แบบคนเอามาเสียบใส่ไว้ในจมูก และคุณลิกะก็ได้ลองดมยาดมดูรู้สึกว่าว้าวมันสุดยอดมาก แต่ที่เมืองไทยก็ยังดีที่เอายาดมแหย่ไว้ในจมูก แต่ถ้าเป็นที่เวียดนามจะไม่ใช้ยาดมจะใช้มือ คนเวียดนามจะใช้มือแคะจมูกในที่สาธารณะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติมากที่เวียดนามโอ้ย มือแคะเลยเหรออีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกประหลาดใจที่มาเมืองไทยก็คือเรื่องสังคมไร้เงินสด ที่ประเทศไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถสแกนจ่ายชำระค่าสินค้าได้ เราเจอ คิว อาร์ Code แล้วก็สแกนจ่ายได้เลย ส่วนของญี่ปุ่นก็จะใช้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อหรือร้านแผงลอยต่างๆ หรือตู้อัตโนมัติพวกนี้เราก็สามารถสแกนจ่ายได้ ซึ่งมันสะดวกสบายมากที่ประเทศไทย คุณลิกะก็ชอบมากในการสแกนจ่ายส่วนที่เวียดนามร้านค้าส่วนใหญ่ก็ยังรับชำระด้วยเงินสดอยู่ เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจวิธีการใช้เกี่ยวกับมือถือ แล้วก็ความปลอดภัยในการใช้แอปพวกนี้ แล้วก็การใช้แอปไม่เก่ง คุณลิกะก็บอกว่าชอบแบบที่ประเทศไทยมากกว่า เพราะมันทันสมัยแล้วก็สะดวกสบายมากกว่า อีกประเด็นหนึ่งที่คุณชิกะนะครับเขาชื่อชิกะเมื่อกี้ออกเสียงผิดเป็นลิกะมันผิดไปนะ ที่คุณชิกะประหลาดใจก็คือที่เมืองไทยกินหวานมาก ตามร้านอาหารจะมีเครื่องปรุงอยู่สี่ชนิดที่วางอยู่และหนึ่งในนั้นในเครื่องปรุงนั้นก็คือมีน้ำตาล ตามร้านอาหารพวกร้านก๋วยเตี๋ยวมันจะมีน้ำตาลน้ำปลา พริกแล้วก็น้ำส้มครับเขาก็ประหลาดใจว่าเฮ้ยทำไมเมืองไทยกินหวานขนาดนี้เพราะว่าที่ญี่ปุ่นไม่กินหวานขนาดนี้เวียดนามก็ไม่กินหวานขนาดนี้ อีกหัวข้อหนึ่งที่คุณชิกะประหลาดใจก็คือที่กรุงเทพมีร้านอาหารญี่ปุ่นมากมาย มันเยอะมากและที่ประหลาดใจมากกว่าก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นบางร้านอ่ะรสชาติอาหารเนี่ยอร่อยกว่าญี่ปุ่นที่เป็นต้นตำรับซะอีกเออเป็นไงล่ะอร่อยกว่าต้นตำรับนะเว้ยอาหารญี่ปุ่นที่เมืองไทย สิ่งที่ประหลาดใจที่เจอที่เมืองไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าร้านอาหารในประเทศไทยเยอะมากและที่สำคัญแม่ค้าแซ่บมาก แล้วก็แม่ค้ารู้สึกว่าจะแซ่บกว่าอาหารซะอีก บางทีลูกค้าไปซื้อยังไม่รู้เลยนะว่าอาหารร้านนี้จะอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ว่าคุณก็ไปยืนต่อคิวซื้อกันแล้วไม่รู้ว่าซื้อเพราะอะไร <laughs> โดยเฉพาะหนุ่มๆไทยเนาะไปดูแม่ค้าผมว่าไปดูแม่ค้ามากกว่าไปตั้งใจไปซื้ออาหารนะเนี่ยคนไทย คุณชิกะเขาก็บอกว่าโหประหลาดใจว่าสาวๆเซ็กซี่เราเนี่ยมีเยอะมากในเมืองไทย แล้วก็ที่เวียดนามก็มีบ้างเหมือนกันแต่ไม่เยอะเท่าเมืองไทย <laughs> อีกข้อหนึ่งที่คุณ ชิกะเขาประหลาดใจก็คือที่อยู่อาศัยในเมืองไทยโดยเฉพาะคอนโดนะครับค่าเช่าคอนโดที่เมืองไทยถูกมากถูกกว่าญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเลยแล้วก็ถูกกว่าในเวียดนามอีก ที่สำคัญก็คือคอนโดราคาถูกพวกนั้นเนี่ยมันจะหรูหรากว่าในญี่ปุ่นแล้วก็ในเวียดนามอีกทั้งหรูหราทั้งสะดวกสบายครบครันแถมราคาถูก และอีกเรื่องหนึ่งที่คุณชิกะประหลาดใจก็คือสยามเมืองยิ้มประเทศไทยผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักคนคนนั้นเราเดินผ่านไปแล้วก็สบตาแล้วก็ยิ้มให้แต่ถ้าประเทศญี่ปุ่นเขาจะไม่มีการยิ้มให้กันโดยที่แบบเราไม่รู้จักกันเขาจะไม่ยิ้มให้กัน แล้วก็ประเทศไทยในที่สาธารณะเช่นในร้านอาหารรถบัสรถไฟฟ้าคนไทยจะเงียบมากจะมีมารยาทไม่คุยกันไม่ส่งเสียงดังประเทศไทยก็มีมารยาทเหมือนประเทศญี่ปุ่นซึ่งต่างจากเวียดนามเวียดนามจะมีเสียงดังอยู่เสมอเวียดนามจะพูดคุยกันส่งเสียงดังไม่ไม่สนใจคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นรถบัสในรถไฟในร้านอาหารข้างถนนเวียดนามจะคุยกันเสียงดังมากคุณชิกะเขาก็ไม่ชอบที่เวียดนามนะเพราะไม่มีมารยาทแล้วก็คุยกันเสียงดัง ดังนั้นเหตุผลต่างๆทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้คุณชิกะตัดสินใจว่ากรุงเทพน่าอยู่กว่าเวียดนามเพราะกรุงเทพสะดวกสบายสภาพแวดล้อมดูดีกว่าเวียดนามแล้วก็ผู้คนมีมารยาทกว่าเวียดนามดังนั้นทั้งนั้นก็สรุปได้แล้วว่าประเทศไทยดีกว่าเวียดนามแน่นอน หลังจากคลิปนี้ได้ปล่อยลงไปนะครับก็จะมีชาวญี่ปุ่นมาคอมเมนต์กันเยอะพอสมควรครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นกันครับ คอมเมนต์แรกครับมาที่ประเด็นการชำระเงินแบบไร้เงินสดครับเขาก็บอกว่าอ๋อที่ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยที่มีการชำระเงินแบบไร้เงินสดจำนวนมากเพราะว่าประเทศเหล่านั้นมีธนบัตรปลอมจำนวนมาก มันใช่หรือเปล่าเนี่ย จริงๆมันก็เพื่อความสะดวกสบายอะ มันก็ไม่เกี่ยวกับว่าธนบัตรปลอมมากไม่มากหรอกมั้งพี่ ความคิดเห็นถัดไปเขาก็บอกว่าการลงทุนในอุตสาหกรรมการผลิตของเวียดนามกำลังเฟื่องฟูตอนเนี้ย และในอนาคต จี ดี พี ต่อหัวของเวียดนามจะแซงประเทศไทยแน่นอน อ้าวอ้าวสองคอมเมนต์แรกนี่ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ความคิดเห็นถัดไปก็เป็นของชาวเวียดนามครับ นี่เวียดนามก็มาคอมเมนต์ในช่องนี้ด้วยนะ เวียดนามเขาก็บอกว่าตามกฎหมายเวียดนามแล้วอ่ะห้ามส่งเสียงดังหลังสี่ทุ่มจนถึงตีห้านอกนั้นอ่ะคุณจะส่งเสียงดังหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณ คุณจะเงียบ คุณจะส่งเสียงหรือคุยกันก็แล้วแต่คุณ กฎหมายไม่บังคับ เฮ้ยเหนื่อยใจเนาะเหนื่อยใจเหนื่อยใจ ประเด็นนี้เขาพูดถึงมารยาทครับพี่ ถึงแม้ว่ากฎหมายจะบังคับหรือไม่บังคับก็แล้วแต่คุณมีมารยาทคุณก็อยู่ในสังคมเนาะที่สาธารณะคุณจะไปคุยกันเสียงดังโวกเวกโวยวายทำไม จะบอกว่าเอ้ยกฎหมายอ่ะเขาห้ามคุยเสียงดังตอนสี่ทุ่มถึงตีห้าดังนั้นเวลาอื่นคุยเสียงดังได้อย่างนั้นเหรอไม่หรอกมั้งเกรงใจคนอื่นครับพี่มารยาทครับคอมเมนต์ถัดไปครับเขาก็บอกว่าเขาเคยอยู่เวียดนามห้าปี แล้วก็อยู่ประเทศไทยหกปี ดังนั้นเขาจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าที่ประเทศไทยปลอดภัยมากกว่า แล้วก็ไม่โดนปล้นด้วย ที่เวียดนามเขาเคยโดนปล้น แล้วก็ที่เวียดนามเขาเคยหมวกกันน็อกหายสองครั้ง <laughs> หมวกกันน็อกก็ยังเอากันนะ แล้วเขาก็บอกว่าที่ประเทศไทยจะลืมของลืมสัมภาระลืมกระเป๋าไว้ในโต๊ะ ลืมของไว้บนมอเตอร์ไซค์นึกขึ้นได้วิ่งกลับมาเอามันก็ยังอยู่ที่เดิมไม่หาย แต่ถ้าเป็นที่เวียดนามรับรองไม่เหลือ และก็ที่เวียดนามการขับขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าปาดหลังแบบไร้เหตุผลมีให้เห็นอยู่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นฉันคิดว่าที่เวียดนามอันตรายมากกว่าในด้านการขับขี่มอเตอร์ไซค์ ความคิดเห็นถัดไปเขาก็บอกว่าเขารู้สึกประหลาดใจที่ในกรุงเทพมีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่มากมาย แล้วก็บางร้านก็อร่อยกว่าในญี่ปุ่นด้วยซ้ำเขาเห็นด้วยกับข้อความนี้เพราะว่าเขาก็เคยไปลองดูแล้วร้านอาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยอร่อยจริงๆ ความคิดเห็นถัดไปครับเขาก็บอกว่าเขาชอบอาหารไทยแต่เขาจะไม่ใส่น้ำตาลที่วางอยู่บนโต๊ะแน่นอน <laughs> แต่คนไทยเวลากินครับน้ำตาลก็ใส่น้ำปลาก็ใส่อะไรน้ำส้มก็ใส่พริกก็ใส่ปรุงเอาตามใจชอบครับ <laughs> ต่างกันจริงๆ ความคิดเห็นถัดไปครับเขาก็บอกว่าผมยังไม่เคยไปเมืองไทย เคยไปแต่เวียดนามแต่ผมเห็นเพื่อนผมที่ไปเมืองไทยนะเขาบอกว่าเมืองไทยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพัฒนาทุกครั้งเลยที่ไป มันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆทุกประเทศแล้วครับคุณเคยมาปีที่แล้วพอมาปีนี้มันก็ต้องพัฒนาขึ้นมาปีหน้าก็ต้องพัฒนาขึ้นทั้งไทยทั้งเวียดนามแหละมันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติยกเว้นประเทศที่เขาพัฒนาจนอิ่มตัวแล้วมันก็ยากที่จะพัฒนา ความคิดเห็นสุดท้ายครับเขาก็บอกว่าเขาเคยมากรุงเทพเมื่อปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และในตอนนั้นเขาก็รู้สึกเลยว่ามันมีเหมือนมีพลังอันยิ่งใหญ่ ที่เมืองเมืองนี้จะเจริญรุ่งเรืองในอนาคต พอเวลาผ่านไป สิบห้า ปี ความคิดเห็นของเขาก็ถูกต้องเพราะว่าประเทศไทยพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก หมายถึงตอนนี้ประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศพัฒนาแล้ว โอ้ย มีความรู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ น่าจะเป็นอาจารย์เฉลิมชัยปลอมตัวมาหรือเปล่าเนี่ย จากเชียงรายไปปลอมตัวคอมเมนต์ที่ญี่ปุ่นแน่นอนเลยเนี่ย สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ